วันนี้เขมรเจอทางตัน โลกทั้งโลกเนี่ยเขาเริ่มรู้พฤติกรรมของเขมรแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกาหลีใต้เนี่ยถ้าคุณทะเลาะกับเขานะคุณจบเลย จบเลย คุณรู้ว่าทำไมเขมรแม่งถึงกลัวเกาหลีใต้ เพราะเขมรมันมีนักการเมืองที่เขามองเห็นผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนมาก่อน ประธานาธิบดีเกาหลีใต้เนี่ยเพิ่งมารับตำแหน่งประมาณสี่เดือนเองนะ เพิ่งจะสี่เดือนเองผมพูดตรงๆนะถ้านายกบ้านเราหรือรัฐบาลบ้านเรานะ มีแต่คนเห็นแก่ประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองมาก่อนนะเขมรไม่กล้ายุ่งกับเราเลยคุณดูอย่างเกาหลีเนี่ยอยู่กันคนละแดนเลยอยู่กันคนละแดนเลย เป็นไงอะแต่ของเราเนี่ยอยู่ใกล้กับมันอีกมันสมควรจะกลัวเรามากกว่าแต่เป็นไงเราเสือกไปกลัวมัน ไม่ใช่การเมืองบ้านเราอ่อนแอแต่การเมืองบ้านเรามันสกปรก การเมืองบ้านเรามันสกปรกมันมีนักการเมืองสกปรก มันมีนักการเมืองที่ทุจริต ประเทศไหนที่ไม่ทุจริตประเทศนั้นรวยอย่างสิงคโปร์คุณไปดูเนี่ย ประเทศที่ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองสักอย่างเลยแม่งรวยเอารวยเอา ประเทศมันกัญชาแค่ต้นเดียวเนี่ย ถ้าคุณอนุทินเนี่ยเจ้าของโครงการปลูกกัญชงกัญชาแล้วถือไปมาเลเซียเอาแค่กิ่งเดียวก็พอไม่ต้องต้นหรอกกิ่งเดียวอะประหารชีวิตด้วยการแขวนคอนี่คือสิงคโปร์ โทษเขาแรงชิบหายเลยทิ้งขยะในที่สาธารณะแม่งเอาไปฟาดตูดแตกเลยของบ้านเราขนาดมีเทศกิจคอยจับแม่งร้องเรียนเทศกิจเขาอีก บ้านเราแม่งยิ่งจริงปรับ สองพัน ปรับถึงบนโต๊ะจริงๆก็ปรับร้อยเดียวปรับห้าสิบบาทปรับยี่สิบบาท แล้วแต่ตังในกระเป๋ามีมากมีน้อยแต่สิงคโปร์เขาไม่สนใจนะครับสิงคโปร์นี่เขาฟาดตูดแตกเลย คุณไปดูในเวียดนามเขาประกาศแล้ว เขาบอกขอเวลาอีกสิบห้าปีเขาจะตามสิงคโปร์ไปคือหมายความว่าเขาใช้นโยบายปราบปรามการทุจริตของนักการเมือง ประเทศเขาประเทศเขาพร้อมเจริญแต่ประเทศไทยพร้อมถอยหลัง เพราะเรามีตระกูลนักการเมืองเพียงไม่คุณไปดูเนี่ยคุณเห็นชื่อนายกเห็นชื่อรองนายกเห็นชื่อรัฐมนตรีคุณดูนามสกุลเนี่ยญาติพี่น้องกันทั้งนั้น ประเทศนี้ไหนบอกเสรีเสรีประชาธิปไตยอะไรนะจริงป่ะกูเห็นแม่กับพวกนี้โอ้โหตระกูลนี้มาเป็นอีกแล้วไอ้ตระกูลนี้ก็มาอีกแล้วเนี่ยมีบางคนนะรอบที่แล้วจะได้เป็นได้เป็นพอติดติดปัญหาเรื่องผมขาวๆก็ไม่ได้เป็นพอมารอบนี้เป็นเฉยเลย เห็นไหมที่เขาเรียกรัฐมนตรีใครไม่รู้ไปตั้งฉายารัฐมนตรีปงรัฐมนตรีแป้งอะไรเนี่ยเขาไม่ได้ขายเขาขายเขาแจกกล้วย <laughs> เขาไม่ได้ขายแป้ง เออคุณไปดูนะคุณไม่เห็นเขาเล่นตลกเหรอ ตำรวจรัฐนิวเซาท์เวลส์ ไปดูมาแล้วเขาบอกว่ามันคือแป้ง ไม่มีนักการเมืองคนไหน พูดถึงเรื่องทวงความยุติธรรมแก่ทหารสิบแปดนายแก่พลเรือนอีกเกือบยี่สิบรายที่นอนเสียชีวิตรวมถึงเด็กนักเรียนที่ไปทำพาร์ทไทม์ในเซเว่นอีเลฟเว่น ผมไม่ทราบว่านะครับคุณธนินเนี่ยได้ออกมาเรียกร้องให้กับลูกน้องนะเด็กพาร์ทไทม์ของท่านหรือเปล่านี่ไหนๆก็ไหนๆผมฝากถึงคุณธนินเจียรวนนท์เลยนะฝากไว้นิดนึงนะครับให้ท่านเนี่ยได้โปรดไปเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกน้องท่านด้วยที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อภายใต้เซเว่นอีเลฟเว่นช่วยฝากด้วยนะเรียกร้องให้น้องให้น้องเขาหน่อยนึงท่านเป็นเจ้าสัวท่านรวยแล้วนะครับท่านไม่ต้องไปเดือดร้อนแล้วแน่นอนครับในอดีตเจ้าสัวธนินลำบากผมเข้าใจแต่วันนี้ท่านรวยแล้วท่านผ่านความยากลำบากมาท่านรู้หรือแล้วท่านรู้แล้วว่าไอ้ความยากลำบากเนี่ยมันต้องถวิลหาต้องไขว่คว้ามาฉะนั้นลูกน้องท่านเสียชีวิตถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเด็กพาร์ทไทม์แต่ในขณะที่เขาปฏิบัติงานเขาสวมเสื้อเซเว่นอีเลฟเว่นขอให้ท่านธนินช่วยเรียกร้องผ่านไปยังรัฐบาลถ้าพรรคการเมืองไหนมันดื้อก็จดชื่อพรรคการเมืองนั้นไว้ถึงเวลาเลือกตั้งมันแวะมาหาท่านท่านก็ไล่มันทีไล่มันไปเกาหลีไม่จบอยู่ล้างบางอันนี้ก็เรื่องจริงนะครับก็อย่างที่บอกนะครับจนป่านนี้เกาหลียังไม่เลิกเลยนะครับไอ้ห้าสิบเก้าคนเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าถูกจับนะถูกจับอยู่ในเรือนจำแล้วปล่อยตัวออกมาเกาหลีเอากลับอีกแปดสิบตอนนี้กำลังตามอยู่นายฮุนมาเนตเนี่ยนะครับก็ได้พูดคุยกับรัฐมนตรีช่วยของทางเกาหลีใต้ในขณะที่พูดคุยกันเนี่ยนะครับก็ทางรัฐมนตรีช่วยแกก็หวังดีกับเราแกก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยจะต้องให้สยามก็คือให้ให้เสียมเนี่ยนะครับเราเนี่ยให้ทางการไทยเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยเพราะทางการไทยมันจะมีข้อมูลอยู่อะไรอยู่ใช่ไหมแต่คุณมาเนตเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการถ้าเกิดสยามเข้ามาหรือเสียมเข้ามาเดี๋ยวก็พังกันชิบหายหมดอะจริงป่ะเพราะพ่อกูไม่มีอะไรในมือเลยไอ้ที่พ่อกูพูดไปพูดมาพ่อกูขู่ทั้งนั้นน่ะเออถ้าเสียมเข้ามาก็ในทีเนี้ยรู้หมดว่ากูไม่มีของ <laughs> แล้วต่อไปนี้พ่อกูจะขู่ไอ้เสียมยังไงอะจริงป่ะเออไม่ต้องมาไม่ต้องมาอยู่อยู่อยู่ซื่อๆอย่างนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วอนุทินมานักข่าวสัมภาษณ์วันนี้เขาไล่เราไม่เรามายุ่งนะบอกอ๋อไม่เป็นไรเมื่อกี้ผมคุยกับประธานาธิบดีเขาแล้วเขาบอกเอาเต็มที่ถ้าอยากจะส่งข้อมูลมาก็เอาไทยไม่จำเป็นต้องไป ประธานาธิบดีเขาบอกว่าประเทศไทยไม่จำเป็นต้องเข้าไปเลยเราต้องการอะไรท่านก็ส่งมาให้เรากันละกันส่วนทางการไทยต้องการความช่วยเหลือจากเกาหลีใต้ในด้านไหนก็แจ้งมาให้ทราบที่สำคัญที่สุดประธานาธิบดีเกาหลีใต้บอกประเทศไทยต้องการความช่วยเหลืออะไรจากเราต้องการความร่วมมือจากเกาหลีใต้ขอให้บอกนะเพราะเราไม่เคยลืมสิ่งที่ท่านเคยนำกำลังมาช่วยเหลือเราคราวที่แล้วและประธานาธิบดีเกาหลีใต้ย้ำกับคนเกาหลีนะครับว่าในสงครามเกาหลีนั้นประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่ส่งกองกำลังทหารเข้ามาช่วยเหลือเกาหลีใต้เขาย้ำว่าเป็นประเทศแรก อันนี้คือข้อเท็จจริงที่มันปรากฏแล้วมันก็ออกจากปากตัวประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ซึ่ง ในเมื่อคนไทยได้ยินอย่างนี้แล้วนักการเมืองไทยได้ยินอย่างนี้แล้วก็รู้สึกสบายใจ รู้สึกสบายใจไงชอบคนก็ไม่รู้โอ้ยดีกว่าแม่งมาขอหลักฐานเราถ้าขอหลักฐานเรานี่เราเคลียร์กันไม่ออกเลยนะนั่นน่ะก็หมายความว่าประเทศเกาหลีเนี่ยเขารู้เลยนะครับว่าอะไรคือเขาควรจะช่วยเหลือก่อนช่วยเหลือที่หลัง แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ นักการเมืองบ้านเราตบมือลั่นป่านนี้แดกวายกันเพลินแล้วเชื่อกูดิบอกโอ้โหนี่ถ้าเราไม่ได้ประธานาธิบดีเกาหลีมาพูดอย่างนี้พวกเรานี่แม่งสุ่มเสี่ยงกันน่าดูเลยนะถามว่าทำไมเอาถ้าเกิดเขาขอหลักฐานขึ้นมาเนี่ยพวกเราทั้งนั้นเลยนะ คืออย่างนี้ไอ้คำว่าพวกเราทั้งนั้นเนี่ยเราต้องแยกบริบทออกไปนะครับว่า มันมีนักการเมืองบ้านเราคนมีสีบ้านเราเนี่ยมันไปเปิดบ่อนการพนันอยู่ที่นู้น มันไปมันไปทำธุรกิจบ่อนการพนันอยู่ตรงนู้นเป็นหุ้นส่วนบ้างไปเปิดลงทุนบ้างอะไรบ้างซึ่ง ซึ่งถามว่าผิดไหมอ่ะถามมาอย่างนี้ก่อน ผมจะตอบให้นักการเมืองทั้งทั้งหลายสบายใจว่ามันไม่ผิดหรอกเพราะว่า ทางเขมรเขาถูกกฎหมาย ไอ้เราควักเงินไปเปิดที่นู่นไม่ผิดนะฮะทำไมนักการเมืองบ้านเรามันถึงกลัวบอกไม่อยากจะให้รู้ว่าเราไปทำกัน เพราะว่าไอ้ฮิปหายมันมีเรื่องของจริยธรรมสสบ้านเราไง ตกเก้าอี้ไปเยอะแล้วเนี่ยเจอศาลรัฐธรรมนูญยุคนี้ นี่นักการเมืองเรากลัวตรงนี้เขาไม่ได้กลัวหรอกว่าผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมายเขากลัวศาลรัฐธรรมนูญเขากลัวตรงนี้แล้วศาลรัฐธรรมนูญเกิดทะลึ่งไปตีความขึ้นมาว่าเอาถึงแม้ว่ามึงจะไปเปิดตรงนู้นไม่ผิดก็จริงเขาก็กลัวศาลรัฐธรรมนูญจะไปตีความแบบนายกอิงแบบคุณเศรษฐาไงไอ้เรื่องจริยธรรมอ่ะโอ้โหถ้าไปตีกันตรงนั้นนะเย็ดเป็ดกูบอกเลยตายตกเก้าอี้กันเป็นแถวเลยนี่คือสิ่งที่เขากลัว แล้วมันก็มีไอ้พวกคนมีสีมีไอ้พวกนักการเมืองบางคนที่สังคมเขาเชื่ออยู่ว่าแม่งมีหุ้นส่วนเกี่ยวกับทำการทำคอลเซ็นเตอร์ เพราะบ้านเราเองก็ยังทำกันอยู่ที่โดนจับกันตำรวจนะ จำได้ไหมเมื่อครึ่งปีที่แล้วหรือเจ็ดแปดเดือนที่แล้วเนี่ย ตำรวจพันตำรวจโทรองผู้กำกับ ไปเปิดคอลเซ็นเตอร์อยู่ในห้องเช่าเล็กๆห้องนึงไปนั่งทำกันเองเลยบอกอูเราขี้เกียจมีตัวหารเยอะลูกเอ้ยทำกันเองเลย ไปซื้อหับซื้อเราเตอร์ซื้ออะไรมานั่งทำกันจนกระทั่งโดนจับได้อะ นั่นนะมันก็มีคือคนเขาสงสัยอยู่ไงและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยเนี่ยนักการเมืองแม่งไม่รู้เป็นเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ แม่งไม่ค่อยจะพอเจอเรื่องแบบนี้ปุ๊บจะนิ่งๆเงียบๆแล้วกูไม่ขยับแล้วไม่เอาแล้วใจเย็นๆพวกเราไม่ต้องรีบร้อนเวลาใครมาสัมภาษณ์ก็บอกไม่รู้ไปเรื่อยๆแบบลุงชวนน่ะดีแล้ว ใช่ไหมครับเพราะอะไรเพราะไปไปรู้มากประเดี๋ยวแม่งก็ถามเยอะพวกสื่อพวกนี้แม่งปากแม่งอุ้ย แหลมจริงๆเลยมันหลอกพวกเราติดคุกไปหลายคนแล้ว ฉะนั้นเป็นไงเมื่อเจอสื่อก็อย่าไปตอบแต่ตรงนั้นเราไม่สนใจหรอกไอ้ไทยเทยมันจะมีหุ้นส่วนไม่มีหุ้นส่วนวันนี้กูไม่คุยถึงหรอกแต่กูคุยถึงว่าวันนี้เกาหลีใต้ไม่ถอนกำลังออกง่ายๆถึงแม้ว่าจะได้ห้าสิบเก้าคนและพูดง่ายๆว่า กูต้องยอมรับนะว่ารัฐมนตรีช่วยเกาหลีผู้หญิงคนเนี้ย เป็นคนใจเย็นมาก เป็นคนใจเย็นมาก ขนาดฮุนมาเน็ตนะ บอกว่าไอ้ห้าสิบเก้าคนเนี่ยถูกตำรวจเขมรจับ เพราะเป็นสแกมเมอร์ นะครับลักลอบเข้าเมืองมาเป็นสแกมเมอร์มาเป็นคอลเซ็นเตอร์ แต่รัฐมนตรีผู้หญิงคนนี้เขาไม่โต้ตอบเลยนะครับเขาไม่ได้สนใจภารกิจเขาคือเขาต้องการเอาคนเขากลับฉะนั้นเรื่องอื่นไม่จำเป็นต้องพูดถึง นี่เขาเรียกว่านักการเมืองมืออาชีพไม่เหมือนนักการเมืองบ้านเราของเขาไม่ให้พูดก็เสือกไปพูดแล้วพูดพูดก็ผิดผิดถูกถูกพูดจนไงพูดจนประเทศแม่งเกือบเกิดมีปัญหา และหลังจากนั้นอีกแปดสิบคนตอนนี้เขากำลังเร่งอยู่ว่าหาให้เจอให้ได้อีกแปดสิบคน แล้วหลังเจอหลังจากเจอแปดสิบคนแล้วเรื่องมันไม่จบแค่นี้ไง ฮุนมาเน็ตมันก็คิดว่าเอาละเดี๋ยวกูก็เอาไปหาเฮ้ยฮัลโหลมึงไปเอาไอ้แปดสิบคนนั้นมันเดี๋ยวนี้เลย เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวกูจะไปจับนะมึงก็ขนของออกแม่งคืนนี้ก่อนเข้าใจป่ะเออดีละดีละนะอย่าให้เหลือซากเหลือนะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงอะตอนเช้ามาเดี๋ยวคุณคอยดูเดี๋ยวแปดสิบคนก็ได้เจอ ไม่ยากหรอกแปดสิบคนคนเกาหลีอะ มันอยู่แหล่งเดียวกัน ไอ้พวกนี้ก็เดี๋ยวไงพรุ่งนี้มาส่งวันสองวันก็มาส่งพอส่งเสร็จปุ๊บนะฮุนมาเน็ตคิดว่าเรื่องจบ แต่ข้อเท็จจริงคือเรื่องมันไม่จบแค่นั้นไง เพราะทางการเกาหลีจับมือกับอเมริกา แล้วจับมือกันกิจประเทศไทยนี้เป็นไงครับ เรานี่รักสงบ แต่เราสงบนานไปหน่อย สงบจนเหมือนกับสลบเลย กว่าจะรู้ประเทศกว่าประเทศไทยจะรู้ตัวกว่ารัฐบาลจะรู้ตัวก็โดนประชาชนด่ากันไปเสียหมากันไปเยอะแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลอนุทินนี่รัฐบาลอนุทินนี่ยังดีนะ ยังดีกับรัฐบาลที่แล้วนะยังหลับหลับตื่นตื่นนะไอ้รัฐบาลที่แล้วแม่งหลับเหมือนโดนวางยาเลยปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นไม่ฟื้นแต่รัฐบาลอนุทินนี่เขาเรียกว่าหลับหลับตื่นตื่นพอโดนตบหน้าเขาหน่อยอ๋อเราตื่นแล้วล่ะทำไมมีอะไรกันเหรอ เขาจับคอลเซ็นเตอร์อยู่อ๋อได้สิได้สิไม่มีปัญหาหรอกฮัลโหล สวัสดี เออกิมจิต้องการอะไรบ้างไหมเนี่ยคืออย่างน้อยรัฐบาลอนุทินก็ยังได้ทำไง อย่างน้อยมันยังได้ทำดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วแม่งก็ปล่อยให้เราเสียรังวัดอยู่เรื่อยไอ้ฮุนเซนปอดแหก ปอดแหกซะอย่างนั้นน่ะไหนอะ Khmer Times อะเออไหน Good Morning Khmer อยู่ไหนอะ ที่มึงไปลงข่าวกันวุ่นวายไปหมดเลยอะ นะครับบอกเดี๋ยวประเทศเสียมวันนี้เสียมจะโดนกูแล้ว มึงไม่เปิดด่านนะเดี๋ยวกูจะเปิดชื่อ ไม่มีใครเขากลัวมึงแล้วเขารู้มึงปอดแหกบอกว่าวันนี้จะมีการยิงถล่มยิงถล่ม ไม่มีหมาสักตัวเลยคือทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงกูไม่ได้สนุกกับการที่มึงยิงกันหรอก แต่กูอยากจะรู้ไงว่าสิ่งที่มึงพูดน่ะมันจริงหรือเปล่า ใช่ไหมสิ่งที่มึงไปใส่ร้ายทักษิณชินวัตรเขาเนี่ยว่าทักษิณเป็นไงทักษิณเป็นคนไม่ดี <coughs> ทักษิณเป็นคนเลวทักษิณเป็นคนชั่วทักษิณเอาความลับของทางบ้านเมืองเราไปให้กับมึง สรุปแล้วเนี่ยคนไทยเขาเชื่อมึงนะไม่ใช่เขาไม่เชื่อมึงเขาเชื่อมึงแต่พอมาวันนี้เขาเขากำลังทบทวนใหม่เลยบอกเอ้า แล้วตกลงที่มึงพูดมาทั้งหมดนี่จริงหรือเปล่าทักษิณแม่งนอนปวดคออยู่เรือนจำนั่งหัวเราะเลยอ่ะ คือมึงพูดอะไรแม่งไม่มีความน่าเชื่อถือเลยขนาดผู้นำมึงนั้นเนี่ยไอเนี่ยคนเขมรผู้นำมึงเนี่ยแม่งยังไม่มีความน่าเชื่อถือเลย แล้วผมได้ข่าวมาว่าจีนสั่งฮุนเซนว่า มึงห้ามยุ่งกับจักราวุธนะ ผมว่าเนี่ยแหละคือเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าที่ไอ้ฮุนเซนแม่งลังเลว่าจะเปิดหรือไม่เปิดดีว่าต้องย้อนนึกดูดีๆนะตอนที่เรามีเรื่องยิงกับเขมรใหม่ๆจีนแม่งจับมือรัฐมนตรีสองสองฝั่งเลยจับมาจับมานั่งคุยกันเลยแล้วไทยคุยรู้เรื่อง ไทยเขาก็หยุด แต่เขมรไม่หยุดไงเขมรมันไม่ยอมหยุดมันเลยจึงเป็นที่มาที่ไปของเนี่ยเตียบันไงก็เลยเป็นที่มาที่ไปของนี่ไงของไอเตียบันที่มาเอาเรือไปละเอาเรือไปจอดที่สีหนุวิว และฮุนเซนก็ยังมั่นอกมั่นใจอยู่ว่ายังไงจีนก็ต้องเอากูสุดท้ายวันนี้เขาส่งคนไปคุยกับจักราวุธโดยสันดานของจีนเนี่ยนะครับ โดยสันดานของจีนเนี่ยนะ ถ้าเขาคุยกับมึงก็คือเขายังเอามึง แต่เมื่อไหร่ถ้าเขาไม่คุยกับมึงและเขาเบนเป้าหมายไปอีกที่นึงที่หมายหนึ่งเนี่ยมึงจำไว้เลยเขาไม่มองมึงแล้ว แล้วเขมรเนี่ยอยู่ในมือเขาหมดเขาไม่จำเป็นต้องเลี้ยงมึงไว้ ถ้ามึงยังเป็นประเภทที่ออกนอกสายสิญจน์นะนะกูจะบอกให้พวกดื้อยาและที่สำคัญถ้าเกิดเจ้าจักราวุธขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นนะ ถ้าเจ้าจักราวุธขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นนั่นก็หมายความว่ายังไง หมายความว่าไอ้ฮุนเซนจะอยู่ไม่ได้